ยืดขึ้นไม้เสร็จปั๊บ ยืดหมุนไหล่อ่ะหมุนไหล่ตีปื๊ดเข้ามา
คือเดิม
คือเดิมเป็นท่านี้เลย หมุนไหล่เยอะๆตีแล้วมือล้ำหน้าลูกต่ำมาก ได้เลยฮะ นั่นแหละ ตีไม่ลอย หมุนเยอะยืนไม่อยู่ครับ อ่าฮะ เนี่ยตีไม่ลอยเลยครับ ยืนไม่อยู่ด้วย มันหมุนเยอะไปพี่ยุทธออกแรงเปลืองพลังครับ ออกแรงก็เยอะตีก็ไม่ไปตับในทุกคนนะครับพี่ยุทธถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยจะหมุนสะโพกกัน แต่ไหล่มันจะไม่ได้หมุนเยอะหรอกครับ ถ้าไหล่เนี่ยหมุนไปเยอะๆไหล่เบี้ยวเวลาตีก็ตีเบี้ยวไปด้วย ออกแรงให้ถูกต้องอ่ะอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหมุนสะโพก ซึ่งก็ไม่เหมาะกับพี่ยุทธอีก ใครจะไปหมุนสะโพกแล้วไหล่ปิดได้ง่ายๆ ต้องเป็นระดับนักกีฬาอย่างเดียวเลยฮะ ผมใช้ระบบไหล่ออกแรงอ่ะ มันแทบจะไม่มีเสียงลมเลยครับ ไม่มีเสียงลมเลย ใช้ระบบขว้างไม้ throw release ขว้างไม้ ดังนะ เนี่ยดังเลยฮะ ถ้าหมุนน่ะต่อให้มีเสียงลมนะ หมุนและมีเสียงลม มันก็จะไปดังตอนส่ง แปลว่า speed เยอะๆที่ลูกกอล์ฟก็ไม่ใช่ไม่มีฮะ โดนลูกยังไม่แรงไปแรงตรงนี้ ทีแรกไปกระชากตัว เนี่ยมันก็ดูแบบออกแรงเยอะ เสียงลมมันก็จะเกิดแถวๆข้างหน้าหน่อย ขึ้นเสร็จขว้างเลย เสียงลมอย่างดังเลยฮะ แล้วแบบนี้มันไม่ได้แปลว่าเราใช้แต่มือตีนะครับ เผลอๆมันแค่โฟกัสมือ แต่ว่าตัวทั้งหมดอ่ะก็ช่วยกันทำงานในระดับแบบ balance สมดุลกันด้วย มันคือหมุนขึ้นและขว้างไม้เต็มนี่ไง สวยเลยลูกนี้ ได้เลย เมื่อกี้ระยะพี่ยุทธเพิ่มจากเท่าไหร่210เป็นชนรั้วนู่นน่ะเกือบ300อะฮะ
จุดตกครับ
ขึ้น speed สวยจัดนี่ฮะ เฮ้ยเอาเรื่องลูกนี้ draw ด้วยครับ
ก็คือตอน Impact ไหล่ต้องตรงก่อน
ไหล่ตรง
ก็คือไหล่จะขยับต่อเมื่อ Impact ลุกไปแล้ว
impact ลูกไปแล้วค่อยหันไปดู release เข้าไปเลยครับเนี่ยลูก draw เลยครับ สวยจัด ชนไปเลยฮะ